สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการเข้าระบบนะครับ ตอนนี้นะครับก็ให้ใช้ตัวลิงก์ตัวนี้นะครับ เป็น siamsoftezy.com/panel cpanel นะครับ ตอนนี้ก็คนที่จะมาเข้าระบบณตอนนี้ก็คือเป็น สมาชิกที่ เข้ามาเพื่อที่จะทดลองระบบนะครับ แล้วก็ได้บอกข้อผิดพลาด ที่เกิดขึ้นหรือไม่ก็สิ่งที่ต้องการให้เราได้ทราบนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าลิงก์ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามานะครับแล้วผมจะล็อกเข้า Account ของผมนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมาแสดงหน้าแรกนะครับณตอนนี้คือที่แสดงอยู่หน้าจอเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้ตรงนี้ก็จะมีการพัฒนาตัวฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในสำหรับวิดีโอเนี่ยผมจะ แนะนำนะครับการใช้ฟังก์ชัน Theme แล้วก็ Template ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องมาตั้งค่านะครับ ก่อนที่จะทำการออกแบบโฮมเพจนะครับ นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเข้ามาทำก็คือการตั้งธีม นะครับธีมก็คือเป็นรูปแบบ นะครับ เป็นหน้าตาของตัวโฮมเพจนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเลือกธีมตัวนี้นะครับ มากดเลือกนะครับ แล้วก็กดกลับมาที่ Home นะครับ เพื่อจะกลับมาเมนูหลัก และผมจะลองมา preview ดูนะครับ ว่าสิ่งที่ผมเลือกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ นี่คือหน้า โฮมเพจของผมนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้คือจะเปลี่ยนมาในรูปของธีมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเปลี่ยนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลง นะครับ กดเข้ามาที่ธีมนะครับ แล้วก็เลือกธีมที่แตกต่างนะครับ เพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ กลับมาที่ Home นะครับ แล้วก็มา preview ดูนะครับ preview นะครับ โอเคนะครับ ในขั้นตอนการทดสอบ ระบบตรงนี้ก็ลองให้สมาชิกทดลองทำ ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือทดลองเลือกธีมก่อนนะครับ อันนี้คือพอท่านเลือกธีมเสร็จนะครับ ก็ เลือก template หลังจากนั้นนะครับ ก่อนที่จะมา preview ได้เหมือนผมเนี่ย ก็ต้องไปสร้างหน้าโฮมเพจก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ผมแนะนำ2ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันตัว ธีมนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันตัวต่อมาก็คือตัว template นะครับ เมื่อเลือกธีมเสร็จนะครับ เราก็ต้องมาเลือกตัว template ตัว template นี้ก็คือจะเป็นลักษณะการจัดวางนะครับว่าเราจะกำหนดให้ตัวเนื้อหาวางตรงไหนนะครับ แล้วก็ตัวเมนูหลักเนี่ยวางตรงไหน แล้วก็ตัวโมดูลนะครับ จะจัดวางไว้หน้าตรงไหนนะครับ ใน1ธีมนะครับ ใน1ธีมสามารถที่จะ จัดวางได้ทั้งหมดที่เราออกแบบไว้ก็ 32 แบบ นะครับ ลักษณะการจัดวางนะครับ ผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ สมมติว่าผมเลือกการจัดวางแบบแรกนะครับ ก็คือ ผมเลือก เทมเพลตแบบแรกนะครับ ผมก็มาดูนะครับ นี่คือหน้าตาของที่ผมเลือกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ผมกลับไปเลือกเทมเพลตอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของสีเขียวนะครับ แล้วก็สีส้ม เป็นในส่วนของการแสดงเมนูนะครับ ในส่วนของสีขาว ตรงนี้นะครับ ในส่วนของสีขาวก็คือการแสดงเนื้อหา นะครับ แล้วก็ส่วนของสีข้างบนนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของ ส่วนหัวนะครับ จะเป็นในอนาคตต่อไปอันใกล้นี้นะครับ เราก็กำลังทำในส่วนของการออกแบบได้เองนะครับ เราสามารถที่จะดึงภาพของเราเข้าไปวางได้นะครับ แต่ณตอนนี้ก็คือว่าเอาให้สมาชิกทดลอง ใช้ดูนะครับว่า ตัวเทมเพลตไหนบ้างมีปัญหาใช้งานไม่ได้ นะครับตอนนี้ผมเลือก เทมเพลตมาที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะครับ แล้วเราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงนะครับณตอนนี้นะครับก็คือจะไม่มีเมนูให้เห็นนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกที่ให้แสดงเมนูทางด้านซ้ายนะครับ ผมก็มากดเปลี่ยนแปลงดูครับ เมนูที่ผมทำไว้นะครับ ก็ถูกวางณด้านซ้าย นะครับ ก็สรุปว่าตอนนี้คือให้สมาชิกทดลองใช้ตัวเทมเพลตนะครับ แล้วก็ตัวธีม มีปัญหาประการใดนะครับ เปลี่ยนแปลงแล้วไม่เป็นไปตามที่ต้องการนะครับ ก็แจ้งกลับมาทางอีเมล นะครับ หรือไม่ก็โทรมาหาผมก็ได้ นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ 2 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันธีมแล้วก็เทมเพลตนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าทดสอบแล้วลองใช้งานแล้วเจอปัญหาแจ้งมาทางอีเมล หรือไม่ก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ